เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงสุขสันต์วันเกิดนะเด็กดื้อนะครับ ก็แสนจะง่ายเหมือนเดิมนะครับผม เป็น 4 คอร์ดง่ายนะครับ วนทั้งเพลงนะครับ เราก็จะมาดูข้างล่างนะครับ แล้วก็มาฝึกตามกันเลยนะครับผม ทั้งเพลงเลยนะครับ ใน 1 คอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมมาเล่นตามกันเลยครับ จับกันแล้วครับ E minor ครับ ตุงตุ้งเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนเป็น A ครับ ตุงตุงตุ้งเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนเป็น D ครับ ตุงตุงตุ้งเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนเป็น B ครับ ตุงตุงตุ้งคอร์ด B นี่ก็ไม่ค่อยได้จับกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นิ้วชี้ครับ กดที่สาย 4 บาร์ที่ 1 นิ้วกลางกดที่สาย 5 บาร์ที่ 2 นิ้วนางกดที่สาย 3 บาร์ที่ 2 ครับ คอร์ด B ครับ หาเล่นตามกันครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ รอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องช้าๆสักรอบนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ จับ E minor เลยครับ ตุ้งตุ้งพร้อมไป ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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  ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่2นะครับ ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าดีดขึ้นลงยังไงบ้างนะครับเพลงนี้ง่ายนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะลองลด speed เป็นสัก 0.75 นะครับ แล้วก็ท่องตามผมแล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับก็อย่าท้อนะครับ ผมน้าจร Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ๊ไปเล่นกันเลยไปฮึบ
And happy anniversary.
One, two,
C9 right here.
three, four.
Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันก็ขอแค่นี้พี่พร้อมเจ Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันก็ข ขอแค่นี้ไม่พร้อมเทก็อยากจะอยู่กับเธอให้นานที่สุดที่ทำได้ตั้งแต่เจอเธอแค่ครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่ามันใช่เมื่อก่อนเจอเขาเธอย้ำแค่รู้สึกวันนั้นเธอยังว่าเธอบอกเสมอในทุกๆวันซีนายของเขานั้นทำได้ เธอแบบนี้มันไม่ถูกน้ำเสียงที่เปล่งยังจำได้ดีในตอนที่เขาว่าแกล้งไม่หยุดถ้อยวาจาที่พูดออกไปบางครั้งมันอาจจะยังไม่ถูกที่เขาเชื่อฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขาว่าโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับเขาคนเต็มใจ Happy Anniversary นะคะให้แฟนเขามีอะไรพูดและเขินกันร้องเป็นเพลงแล้วนะเพราะเขามีใจ โห ก็แบบว่าเธอเต็มเพลงงั้นหลังจากเพลงนี้ขอให้รวยๆเฮงๆถ้าเธออยากกินขนมแล้วเขาจะรัวเบงเบงและถ้าอ้วนอยากจะวงกดจะพาเจอตัวเป็นเป็นรักมากนะฐานะนั่นก็จะมีวันนี้กว่าเราจะมารักกันก่อนเธอหายไปและจะขอหาทั้งวันหัวใจที่ไม่ค่อยบอกตอนนี้เธอปล่อยชัดแล้ว Happy Anniversary และก็ Happy Birthday ขอให้อ้วนมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาพร้อมแต่อยู่ด้วยกันในทุกๆวันก็ขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy Anniversary และก็ Happy Birthday ขอให้อ้วนมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาพร้อมเปย์เรียนหนังสือเก่งๆนะคะก็ขอแค่นี้ไม่พร้อมเทโอ้
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ
And happy anniversary.
One
See night right here.
Four.
Happy anniversary.
ลงลงขึ้นขึ้นลงลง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  ลง ลง ขึ้นขึ้นลงลง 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 ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม